ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมได้มีโอกาสมาถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศที่เกาะช้างและเกาะหมาก เกาะรัง แต่การนั่งรถการเดินทางมันต้องผ่านตำบลน้ำเชี่ยว ผมนึกถึงอดีต ผมก็เลยมาแวะเพื่อจะถ่ายรูป เพราะว่าตำบลน้ำเชี่ยวเนี่ยสมัยผมอายุ สิบสาม สิบสี่ ผมมาติดวิกเล่นลิเกอยู่ที่นี่ แล้วอยู่เป็นปี ผู้คนที่นี่ก็ยังพอรู้จัก ผมไม่รู้ว่า คนเก่าๆจะจำผมได้ไหม มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมรู้จักใครบ้าง เขายังจำผมได้ไหม นี่ครับ อยู่ที่นี่ นี่ เทศบาลสี่ น้ำเชี่ยว ซอยสี่ ไปดูกัน
Hello, I'm in Thailand. Yahoo! Nice to meet you. Ooh, welcome to Thailand. Thailand of smile.
ประเดี๋ยวเถอะ
I want right take hand. Hand. I'm in Thailand good heart. Now I know money. No, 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 honey. Now I know money. No lady. Mass money. Lady see good man. Now I know money. Lady say goodbye. I understand. Now I want don't cry. Why? I man Thai no money. No, no, no money. No, no, no honey. No money. No lady. My money. Lady see good man. Now I know money. Lady say goodbye.
ผมหาคนเก่าๆที่รู้จักไม่เจอแล้ว เพราะมันผ่านไปเกือบสี่สิบปีที่ผมเคยมาอยู่แถวนี้ ส่วนบางวีที่เคยรู้จัก ท่านก็เสียไปแล้ว สี่สิบปีกว่า แต่มันมีคนหนึ่งที่เคยเอาผมไปร้องเพลงตอนเด็กๆ คือพี่เชษฐ์เป็นนักดนตรี บางเชษฐ์ก็ ไม่ได้อยู่บ้าน เขาก็บอกว่าอย่างนั้น เดี๋ยวจะลองไปดูที่ผมเคยไปติดวิกลิเกอยู่ ผมจะดูที่ว่าเคยรู้จักกับอีกคนหนึ่ง ไม่รู้เขายังอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ตามผมมาสักครู่หนึ่ง ผมมายืนอยู่ตรงนี้เป็นที่ที่หนึ่งที่สมัยตอนอายุ สิบสาม ปี เคยมาติดวิกเล่นลิเกอยู่ตรงนี้ เป็นวิกลิเกและข้างหลังวิกเนี่ย มันจะเป็น ป่าต้นจาก แล้วก็มีบ้านแถวเนี้ย คนเก่าๆหายไปหมดแล้วไม่เจอเลย จะถ่ายให้ดูอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
No
ตรงนี้ก็เป็นวิกที่ผมเคยมาอยู่สมัยก่อน
mas
นะ แล้วก็นี่คือ
Lady
ที่ที่หนึ่งชื่อพี่จิ๋มหรือไงเนี่ย แกก็อยู่บ้านหลังนี้แหละ แต่แกคงเสียไปหมดแล้วล่ะ เพราะมันห้าสิบปีแล้ว สี่สิบกว่าปี อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็มานึกถึงความจำอดีต จะไม่เจอใครแล้ว เพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นพิเศษนิดนึงสำหรับ การผ่านมาที่ตำบล น้ำเชี่ยว นะฮะ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุม
No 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 honey No money No lady My money Lady see good man Now I know money Lady say goodbye. Sorry lady Now I know money.